ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมมาลาดีรองเดวูที่เชียงใหม่ โรงแรมนี้อยู่ถนนเจริญประเทศ บริเวณนี้คือล็อบบี้ของโรงแรม เราจะเดินเข้าไปด้านในไปทานอาหารกลางวันกัน คาเฟ่นี้ชื่อว่า Rosemary Cafe and Bistro เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกัน เขามีอาหารเช้า หกโมงครึ่งถึง สิบโมงครึ่ง แล้วก็เวลาของคาเฟ่ก็คือเริ่ม สิบเอ็ดโมง ถึง สี่ทุ่ม สวัสดีค่ะ เราเข้ามานั่งที่โต๊ะแล้ว เมนูเขามีหลากหลายนะ มีหลายประเภทมากเลย ตรงนี้เป็นสลัด เป็นซุป แล้วก็มีพาสต้า สเต็กก็มี วันนี้เราสั่งตัวนี้เป็นผัดไทย อีกที่หนึ่งเป็นไทยเซตเมนู มีให้เลือกสามเซตแต่เราเลือกเอาตามรูปเลย บรรยากาศภายในคาเฟ่ตกแต่งสวยงามมาก แอร์เย็นสบาย ด้านนอกเป็นสวนหย่อม ถัดไปเป็นสระว่ายน้ำ ในตู้ขนมก็มีขนมอยู่หลายอย่างนะ แต่ละอย่างเขาวางโชว์ไว้อย่างละชิ้นสองชิ้น ดูน่ากินทั้งนั้นเลย มีเค้กมะม่วงด้วย ด้านล่างนี้เป็นสตรอเบอรี่ shortcake แล้วก็เป็นราสเบอร์รี่ชีสเค้ก จานนี้เป็นผัดไทยเส้นจันทร์ ผัดไทยกุ้ง
ชุดนี้เป็นอาหารเซต มีแกงเผ็ดเป็ดย่าง ไข่ลูกเขยหนึ่งฟอง กล้วยเชื่อมในน้ำกะทิและยำผลไม้ ลงชามนี้เป็นแกงเผ็ดเป็ดลมควันนะ เป็นอกเป็ดลมควัน ตอนแรกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเป็ดย่าง เออไม่เผ็ดมาก อร่อยดี
อร่อยดี อันนี้เป็นชาไทยเย็น ขนมไข่ฝรั่งเศสเมดาลีน ด้านหน้าคาเฟ่เป็นสตอรี่ของโรงแรม มานะพาณิชย์เป็นกิจการเครื่องเขียนของเจ้าของที่ดินนี้ในอดีต มีอุปกรณ์เครื่องเขียนในอดีตตั้งโชว์ไว้ ตรงนี้เป็นประวัติของโรงแรม อันนี้มีภาพถ่ายบ้านหลังเก่าของเจ้าของโรงแรม ก่อนที่จะมาเป็นโรงแรมนี้ และด้านล่างก็จะมีประวัติความเป็นมา ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ โดยรวมแล้วอาหารอร่อยพนักงานบริการดี และสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ